จากใจคู่แข่ง อีดา-ฮยอนพูดหลังเกมชนะลูกยางสาวไทยศึก VNL สองพันยี่สิบสี่ สวัสดีค่ะแฟนๆช่อง Dara Gossip วันนี้แอดมินมีข่าวสารวอลเลย์บอลมาฝากกันค่ะ ควันหลงการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ สัปดาห์ที่หนึ่งที่เมืองริโอเดจาเนโร ประเทศบราซิล เมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมหลังเกาหลีใต้เอาชนะวอลเลย์บอลหญิงไทย สามต่อหนึ่ง เซต ด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม ยี่สิบห้าต่อสิบหก และ ยี่สิบห้าต่อสิบแปด และยังเป็นชัยชนะครั้งแรกของทีมในรอบเกือบ สาม ปี โดยชัยชนะล่าสุดในรายการนี้ต้องย้อนกลับไปเมื่อวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ด้วยการชนะแคนาดา สามต่อสอง เซตค่ะ เอฟ ไอ วี บี รายงานว่าจากการคว้าชัยชนะเหนือทีมสาวไทยทำให้ลูกทีมของเฟอร์นันโด โมราเลส เฮดโค้ชชาวเปอร์โตริโกไต่อันดับโลกหลังมีคะแนนแรงกิ้งบวก สิบสามจุดหกเก้า คะแนน ขยับขึ้นมา หก อันดับจากอันดับที่ สี่สิบสาม มาอยู่ที่ สามสิบเจ็ด ของโลก คะแนนรวม หนึ่งร้อยสี่จุดห้าเก้า คะแนน และในทางกลับกันค่ะทีมไทยก็หล่นไปอยู่อันดับ สิบสี่ ซึ่งมีคะแนน หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้าศูนย์ ทำให้เกิดช่องว่างระหว่างแคนาดาทีมสุดท้ายในโซนคัดเลือกโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ถึง เก้าสิบจุดเจ็ดหนึ่ง แต้ม คังโซฮวี หัวเสาตัวเก่ง มีส่วนสำคัญในชัยชนะของเกาหลีใต้ เกมนี้ทำแต้มสูงสุดถึง ยี่สิบสอง คะแนนค่ะ ส่วนพักจองอาหัวเสากัปตันทีมและจองจียุนทำได้คนละ สิบหก แต้ม ขณะที่อีดา-ฮยอนบอลเร็วของทีมให้สัมภาษณ์หลังเกมว่า เราใช้เวลา สาม ปีกว่าจะได้ชัยชนะนี้ เรามีช่วงเวลาที่ยากลำบากกับการเปลี่ยนแปลงทีม และถือเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่เอาชนะคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งเช่นนี้ได้ ทีมไทยเป็นทีมที่คล้ายกันกับเราในแง่ของสภาพร่างกาย ดังนั้นเราจึงรู้ว่าแมตช์ที่เราสามารถชนะได้และเราต้องการมันจริงๆ ชัยชนะครั้งนี้ทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้น และหวังว่าจะทำได้ดีกว่าที่เคยทำในช่วง สอง ปีที่ผ่านมา ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากสนุก ดอท คอม ค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ